รองศาสตราจารย์อุไรวรรณ ไอยสุวรรณค่ะ คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ มหาลัยศิลปากรค่ะ วิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี เนื่องจากว่ามันเป็นโครงการต่อเนื่องนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นโครงการที่เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง แต่เราไม่ได้อัดเม็ดค่ะ เมื่อนำไปใช้ในพื้นที่จริงอะค่ะ การใช้เวลาหว่านอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นฝุ่นผงเกษตรกรเขาบอกว่า ถ้าอาจารย์จะพัฒนาโครงการวิจัยต่อค่ะ ขอให้ไปอัดเม็ด เพราะว่าการอัดเม็ดเนี่ยสามารถใช้ควบคู่กันไปกับเครื่องมือที่เกษตรกรเขามีอยู่แล้ว ถ้าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วเนี่ย ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมมันจะลดน้อยลง ก็เลยเป็นที่มาของโครงการวิจัยที่จะทำต่อ อันแรกเราจะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเนี่ยค่ะ กับการผลิตข้าว อีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้ลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม และก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรด้วย จะเป็นในอำเภอบ้านลาดค่ะตำบลไร่มะขามค่ะ ตำบล ไร่สะท้อน และก็ตำบลไร่ส้มค่ะ ร่วมมือกับทางเกษตรอำเภอบ้านลาด และก็สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีค่ะ กรมพัฒนาที่ดินด้วย ในส่วนของประชาชนก็จะเป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะ การอัดเม็ดกับไม่อัดเม็ดเนี่ยคุณภาพของปุ๋ยมันก็เหมือนกัน แต่ต่างกันที่ถ้าเราอัดเม็ดแล้วเนี่ยเกษตรกรสามารถใช้ได้ง่าย ถ้าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยค่ะสามารถลดต้นทุนค่าปุ๋ยของเราลดการปนเปื้อน ของสารต่างๆ ที่จะปนเปื้อนลงสู่น้ำได้ค่ะ เกษตรกรก็มีความสนใจประมาณ 83% ที่นำไปใช้ปุ๋ยคณะวิจัยทำขึ้นเนี่ยค่ะ กลุ่มที่ไร่มะขาม ซึ่งเป็นนาแปลงใหญ่ ซึ่งก็จะใช้สูตรที่ได้ไปเนี่ยค่ะไปใช้ในพื้นที่ การที่เราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไม่เฉพาะในข้าว แต่กับพืชอื่นๆ มันจึงเป็นตัวหนึ่งที่จะขับเคลื่อนในส่วนของการเพิ่มธาตุอาหาร และก็ ส่งเสริมให้ผลผลิตเนี่ยดีขึ้น เพราะฉะนั้น การใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อจะทดแทนเคมีเนี่ยก็จะเป็นแนวทางหนึ่ง แล้วก็จะมีการขยายต่อไป เพราะว่า มันเป็น อะไรที่เราสามารถที่จะผลิตได้เอง เกษตรกรสามารถผลิตได้เอง แล้วก็จากการศึกษาองค์ความรู้ที่ได้มาก็คือ ไม่แตกต่างกับการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ